ก็สวัสดีค่ะ ก็เอ่อ ตั้งแต่ week แรกก็ไม่คิดว่าตัวเองจะแบบว่า สามารถอยู่มาได้จนถึงแบบ week นี่ก็เป็น week ที่สิบแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ เอ่อ ทุกๆคนนะคะมันว่าสำหรับนั้นนั้นไม่ได้คิดว่าตัวเองมีแฟนคลับ แต่คิดว่าตัวเองมีเพื่อนอีกหลาย ๆ คนที่ เราได้รู้จักกันมากกว่านะคะก็ คิดว่าในทุกๆ week ที่ออกไปทำเนี่ยก็จะทำแบบตั้งแต่ตั้งแต่ทำมาตั้งแต่ week หนึ่งก็แบบเต็มที่ทุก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 อย่างค่ะทั้งเรื่องของการร้องเต้น acting ทุกอย่าง แล้วก็อยากที่จะทำอย่างนี้ต่อไปจนถึง week ที่ สิบสอง อยากจะไปที่ Impact เหมือนเพื่อนๆอีก สิบเอ็ด คนนะคะ แล้วก็คิดว่า เอ่อการที่เราอยู่ตรงนี้ได้จนถึง week เนี้ยก็ต้องแบบ ก็ต้องมีคนที่แบบคอยดูแลเราอยู่ข้างนอกแหละ ถ้าหนึ่งในนั้นคือคุณก็อยากจะขอบคุณไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ อยากจะบอกว่าดีใจมากๆเหมือนถังเบียร์นะคะ ที่ยังไม่เคยได้ออกไปยืนปากเหวเลยนะคะก็รู้สึกว่า เราก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเออมันก็ต้องมีคนที่เห็นคุณค่าของเราบ้างแหละ ซึ่งมันก็ไม่ใช่คนที่ดีอะไรนะคะจากที่ทุกคนเห็นมาก็เป็นเป็นอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็คิดว่า มันก็ยังจะมีมุมมองที่ดีบ้างในตัวเองที่เออน้องๆ หรือใครพอเห็นบ้างนะคะยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ต่อไปค่ะ เลขเบิ้ลค่ะยี่สิบสองอย่าลืมโหวตนะคะ ขายของขายของ